เราก็จะปรุงรสกันดีเลยนะครับในจานนี้เลย ครับสวัสดีครับวันนี้จะมาทำฮ่องเต้ไฟแรงฮ่องเต้เนี่ยก็คือกวางตุ้งฮ่องเต้นะครับเก็บมาจากหลังบ้านอันนี้ก็จะมาเอาเด็ดล้างน้ำสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เอาออกมาเป็นใบๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับสวยงามมากเลยกวางตุ้งนี่ผักปลอดสารนะครับที่บ้านเนี่ยปลอดสารเพราะว่าไม่มีตังค์ซื้อ ซอสหอยนางรม เราก็จะปรุงรสกัน ดีเลยนะครับในจานนี้เลย ซอสปรุงรส น้ำตาล น้ำมันงาเพิ่มความหอมใส่นิดเดียวพอ โอเค น้ำเปล่าก็จะใส่ลงไปนิดหน่อย ก็จะผัดด้วยน้ำมันหมูนะครับเนี่ยครับน้ำมันหมูจะเป็นไข่อยู่เลยการผัดของเราเนี่ยก็จะผัดด้วยไฟแรง ไฟแรง ตามชื่อเมนูเลยนะครับ ฮ่องเต้ไฟแรง โอเค แล้วก็ผัดไม่นานนะครับเนี่ยแป๊บเดียว โอเคแล้วรู้เรื่อง แต่ใส่จานเดิมเลย ผัดเสร็จแล้วก็จะโรยด้วยกระเทียมเจียวนะครับ เจียวเอง หอมๆมันเลย ฮ่องเต้ไฟแรงพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ นี่นะครับก็จะเป็นกวางตุ้งไฟแดงนี่เองนะครับหรือจะเป็นแบบเนี่ยนะครับคะน้าน้ำมันหอยนะครับก็แล้วแต่จะเรียกเลยนะครับก็ทำแบบนี้แหละ ฮ่องเต้ไฟแรงขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ กับบะหมี่นะครับ มาเป็นแบบมังเลยนะครับอืม แหมน้ำผัดเนี่ยอร่อยและอืม ง่ายๆ โตไวๆ โตเยอะเลยครับเนี่ยโตนวงอีกอืม อ่ากระเทียมนะครับแน่มันไม่ชอบกินกระเทียมนะครับอืมเยอะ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  เป็นครับเป็นครับเป็นครับ เยี่ยม